สรุปความว่ามนุษย์ทุกคนนี่ธรรมชาติ มันสร้างมา สำหรับไปถึงจุดหมายปลายทางอันหนึ่ง คือมีความปกติอยู่ได้ตามธรรมชาติเช่นเดียวกับธรรมชาติ เรามาอยากจะแนะว่าก้อนหินก้อนนี้มันก็เป็นธรรมชาติ และตถา คือธรรมศาสตร์ของมันก็คือนิ่งอยู่อย่างนี้ ในในในระยะ ที่มันนิ่งอยู่อย่างนี้ ดูแล้วมันก็น่าอาย ที่ว่ามันง่ายเกินไปที่มันจะเข้าถึงไอ้ ความเป็นอย่างนี้ตถาของมันเป็นอย่างนี้ มันไม่มีความทุกข์ นี่ขยับสูงขึ้นไปหน่อยว่าต้นไม้ทั้งหลายเหล่านี้มันก็เข้าถึงตถาของมัน ตามความหมาย สำหรับชั้นนี้ มันต้นไม้นี้จึงไม่มีความทุกข์อะไรมาก ความรู้สึกมันก็ไม่ค่อยมี ถ้ามันได้เป็นอย่างนี้มันก็ปกติ เรียกว่ามันมีศีลธรรมตามแบบของต้นไม้ มันก็ไม่มีทุกข์ก็แล้วกัน พอมาถึงสัตว์เช่นสุนัขและแมว มันก็ผิดไปจากต้นไม้ แต่เนื่องจากว่าไอ้ส่วนที่เป็นกิเลสนั่นมันไม่ก้าวหน้า มันก็มีความเป็นอยู่อย่างสัตว์อย่างสุนัขและแมว มีความทุกข์น้อยพอใจในการได้กินแล้วก็แล้วกัน พักผ่อนมากที่สุด นั่นก็ดีกว่าคนที่ไม่รู้จักพักผ่อนในทางจิตก็ไม่พักผ่อนทางกายก็ไม่ค่อยจะพักผ่อนมันไปหาเรื่อง ที่ไม่จำเป็นน่ะก็มาใส่ไม่รู้หยุด มันจึงไกลธรรมชาติยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ไกลจากธรรมชาติยิ่งกว่าต้นไม้ไกลจากธรรมชาติยิ่งกว่าก้อนหิน นี่เราก็น่าละอายมัน ถ้ามองดูกันในแง่นี้สมมติว่ามีความรู้สึก มีคิดนึกอะไรได้ด้วยกันและมนุษย์เนี่ยจะต้อง ละอาย ยังไม่รู้ว่าเอาหน้าไปซ่อนไว้ที่ไหนเพราะว่ามันเต็มไปแต่ด้วยความวุ่นวายไม่ปกติสู้ก้อนหินก็ไม่ได้ นี่เราจะต้องคิดกันถึงคำว่าปกติปกติปกตินี่ให้มาก ผิดปกติเท่าไรมันก็เป็นแน่ ความผิดเท่านั้นเสียหายเท่านั้นเดือดร้อนเท่านั้น ความปกติก็คือศีลธรรมในทุกความหมาย ทุกระดับชั้น คอยสนใจกันเป็นพิเศษ ในตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องศีลธรรม เพื่อความกลับมาแห่งศีลธรรมรู้จักศีลธรรมก่อน แล้วก็รู้จัก ให้มันกลับมา มันหายไปเพราะ ความผิดพลาด และเกิดผลเป็นความทุกข์อันร้ายกาจ เราก็สลดใจ ก็ช่วยกันแก้ไขคนละไม้คนละมือเพื่อไปสู่ความถูกต้อง มันก็จะสงบหรือว่าปกติ ลงอีกลงอีกทีหนึ่งคือปกติลงมาปกติลงมาปกติลงมาจนกว่าจะเป็นธรรมชาติ เดิมแท้ธรรมชาติ ที่เป็นปกติ ที่สุด เป็นอนันตะไป ผู้ที่บรรลุความเป็นพระอรหันต์หรือถึงความเป็นพรหมหรือว่า ถึง อาณาจักรของพระเจ้าอะไรก็ตามมันคือเข้าถึงความสงบ ความปกติตามธรรมชาติแบบอนันตกาล มันอยู่ที่นั่นเอง แล้วก็มันมีรออยู่ตลอดเวลา รออยู่ในที่ทุกหนทุกแห่งแต่คนไม่รู้จักก็ไม่เข้าไปแล้วก็ไม่อยากจะได้ ทั้งที่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงธรรมชาติที่รอเราอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่งพร้อมอยู่เสมอที่จะพบกันได้ แต่เมื่อฝ่ายหนึ่งมันไม่ต้องการจะพบเราจะทำอย่างไง นี่เพราะอวิชชา อะไรมันมาปิดบัง ก็คือความเข้าใจผิดทำตนให้ตกไปในบ่อให้ตกลงไปในบ่อของความหลอกลวง ของวัตถุนิยมของอะไรต่างๆที่กำลังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ คืบคลานเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดอย่างไม่รู้สึกตัวมันจึงได้ตกกันมากถึงขนาดนี้แทบจะถอนตัวไม่ขึ้น มันก็ตั้งต้นรู้สึกตัวกันเสียใหม่รู้สึกตัวกันเสียใหม่ทีละนิดทีละนิดทีละนิดอีกมันก็จะค่อยเพเยอขึ้นมาเพเยอขึ้นมา ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้เกิดความเข้าใจถูกต้องข้อนี้ แล้วเราก็เหมือนกับว่าช่วยกันยกโลกนี่ให้เพเยอขึ้นมาเพเยอขึ้นมาจากการตกจม ลงไปในความวินาศ ความวินาศนี่ก็ไม่มีอะไรนอกจากความผิดปกติ เพราะปกติมันก็ไม่วินาศเพราะผิดปกติมันก็วินาศ เนี่ยโลกกำลังจะจมลงไปสู่ความวินาศเพราะไม่มีศีลธรรม ในทุกความหมายอย่างที่ว่ามาแล้ว นั้นธรรมสัจจะอันใด ของศีลธรรมขอให้สนใจให้เข้าใจ แง่นั่นแง่นี้มุมนั่นมุมนี้ จนกระทั่งว่ามันเป็นธรรมสัจจะที่สมบูรณ์ อย่าเอาหัวไปเที่ยวชนก้อนหินที่นั่นที่นี่เป็นสัจจาภินิเวศ หลงอุดมคติการเมือง พวกนั้นพวกนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ มันก็ไปเป็นสัจจาภินิเวศติดตั้งอยู่ที่นั่น นี่หันมาหาตัวธรรมชาติแท้บริสุทธิ์ ของธรรมชาติ คือธรรมสัจจะที่แท้จริง ก็ออกมาเสียได้ จากสัจจาภินิเวศทั้งหลาย มาพบไอ้สันติภาพสันติสุขอันแท้จริง ถ้ามิฉะนั้นแล้วมันก็จะติดคุกติดตารางของมิจฉาทิฏฐิ หรือสัจจาภินิเวศที่ตนกำลังหลงบูชาอยู่ ให้ทุกคนออกมาเสีย จากคุกตาราง ที่ขังดวงจิตดวงวิญญาณ อยู่ในเวลานี้ มันไม่ใช่ว่ามันทีเดียวพลัดตกลงไป จมถึงที่สุดมันค่อยเป็นค่อยไปอย่างไม่รู้สึกตัว นั่นก็คงจะยุติธรรมแล้วที่ว่าเราก็จะค่อยถอยหลังออกมาทีละนิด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 ทีเดียวหมดมันก็ทำไม่ได้ นี่เราจึงมาปรึกษาหารือกัน ว่ามนุษย์เราอยู่ในสภาพที่น่าละอายอย่างยิ่ง ควรจะช่วยกันล่อ ล่อมึงล่อกูล่อกันไปล่อกันมา คำว่าล่อในที่นี้ก็ล่อด้วยความหวังดีล่อให้กลับตัว ไม่ใช่ล่ออย่างดูถูกดูหมิ่น ช่วยกันตักเตือน ให้ออกมาเสียจากภาวะที่น่าละอาย นี่เรียกว่าทำบุญล่ออายุ ถ้าอายุของอาตมานั้นเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินไปมันนิดเดียวมันมันน้อยเกินไป ก็ให้ถืออายุ ของโลก อายุของมนุษย์ โลกในปีนี้ มันจะไม่มากี่ร้อยปีพันปีหมื่นปีก็ตาม มันอยู่ในฐานะที่ น่าสงสารน่าเวทนา แล้วไอ้เราก็คือ โลกนั่นเอง โลกก็คือพวกเราทุกคนรวมกันเข้านั่นเอง ควรจะเวทนาควรจะสงสาร ควรจะเอาตัวเองมาล่อตัวเองล่อตัวเองก่อนปลอดภัยดีกว่า มันจะได้เปลี่ยนตัวเองกันทุกคน ทุกคนเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ถ้าว่าโลกทั้งหมดมันเปลี่ยนตัวเอง การที่ว่ามาตั้งพิธีล่อตัวเองกันเสียบ้างในบางวันนี่คงจะมีประโยชน์เป็นแน่นอน นี่คือการทำบุญ ล่ออายุของอาตมา และขอบคุณท่านทั้งหลายที่สนใจ บางคนถึงกับให้ของขวัญ แต่ขอให้เป็นว่าอย่าให้เสีย เวลาที่มา อย่าให้เสีย ความลำบากเปล่า ถ้ามาล่ออายุถ้ามาล่ออายุกันจริงๆแล้ว ก็ขอให้เข้าใจเรื่องนี้มองเห็นในที่มันเป็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวของตัวเองที่ควรจะล่อด้วยเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นการล่อ ในระดับที่ต่างกัน อาตมาก็ล่อไปในระดับหนึ่งตามความเป็นจริงของอาตมา แล้วคนอื่นก็ควรจะล่อไปอีกระดับหนึ่งตามความเป็นจริงของตนของตน ขอให้ทุกคนทุกคนสามารถล่ออายุของตน เพื่อจะดึงขึ้นมาสู่ศีลธรรมด้วยกันจงทุกคนเถิด การบรรยายในรอบที่สองนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วจึงขอยุติไว้ทีก่อน